ครับคลิปนี้ครับสายกินครับ มาดึกๆดื่นๆป่านนี้นะครับ ไม่ใช่ รีวิวปกติแน่นอนครับ ต้องแบบ Dark Night Dark Night นะครับก็คือแบบ Dark Side นั่นเองนะครับ เพราะว่านี่คือการรีวิว เบียร์แปลกๆนะครับ พอดีเดินไปเข้า Family Mart มานะครับ ก็กะจะหาน้ำกินแหละ แล้วหางตาเดินไปจะเอ๋กับเบียร์ยี่ห้อหนึ่งที่ เอ๊ะ นี่มันเบียร์อะไร มันเบียร์เน่าหรือเปล่า ทำไมมันหน้าตามันแตกต่างจากเบียร์ที่เคยเห็นทุกวันเหลือเกิน ไม่ใช่เบียร์ชื่อดังครับ ซึ่งหายากมากครับในการที่เบียร์ที่บอกต้องบอกว่า alternative alternative ภาษาอังกฤษ คือแปลว่าภาษาไทยว่าแตกต่างคือมันเป็นทางเลือกนะ alternative คือทางเลือก คือเบียร์ alternative เนี่ยมาอยู่ใน ร้านสะดวกซื้ออย่าง Family Mart เนี่ย มันหายากครับ แล้วก็ราคานี้ก็แค่ 44 บาทเองนะ ก็เลยลองซื้อมานะครับ เพราะว่าจริงแล้วผมนี่ ต้องบอกว่าเป็นคอเบียร์ ต่างกับขี้เมานะครับ ขี้เมาภาษาอังกฤษว่า drunker I'm not drunker I'm a beer huge fans beer huge fans ก็คือเป็นคอเบียร์นั่นเอง คือเป็นแฟนเบียร์นั่นเอง คือ ชื่นชอบการกินเบียร์ลิ้มรสรสชาติเบียร์นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ ผมได้ค้นพบมาใน Family Mart ครับ แล้วก็คว้าหนึ่งกระป๋องครับ ด้วยความแปลกตาและตื่นเต้นเหมือนเด็กได้ของมากว่า นี่มันเบียร์อะไรวะ มีรูปนกด้วย หน้าตาแปลกๆอะไรแล้วก็เบียร์บราซิล แต่ตรงกระป๋องมันเขียนว่าภูเก็ต ภูเก็ต เบียร์ภูเก็ต ชื่อเบียร์ภูเก็ตเลยครับ ชื่อแม่งซื่อๆบ้านๆท้องถิ่นมากเบียร์ภูเก็ต สัญลักษณ์เป็นรูปนกเงือก นกเงือกภาษาอังกฤษคือ hornbill hornbill นกเงือกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ คือ ดูรูปลักษณ์เนี่ยก็คือดูจากเขาเรียกว่าการที่เราจะซื้อเบียร์เนี่ย first impression มันต้องมาก่อน first impression ก็คือแรกแรกพบนั่นเองครับ คือแรกเห็นที่มันอยู่ในตู้เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไอ้นกเงือกเนี่ย ไอ้นก hornbill ตัวเนี้ย บวกกับสีแดงตัดกับสีเหลืองในชื่อภูเก็ตเนี่ย มันเตะตา มันโดดเด้งออกมาจากตู้เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันชินกับเบียร์ยี่ห้ออื่น คือเห็นกันทุกวันแล้วจน คนมีวันหนึ่งมีน้องใหม่เข้ามารู้สึกเฮ้ยน้องคนนี้มันหน้าตาประหลาดว่ะ รสชาติจะเป็นยังไง I'm curious about what is taste what is taste like คือที่ผมพูดก็คือ ผมสงสัยว่ารสชาติเป็นยังไงครับ so I took it ก็คือผมจึงหยิบมันออกมานะครับ เพื่อที่จะ test มันนะครับ โอเค let's test it แต่ก่อน test ครับ มาดูข้อมูลมันกันก่อนกันนิดนึงนะครับ ก็คือ เบียร์ภูเก็ตเนี่ย เป็นเบียร์ท้องถิ่นเลยนะฮะ ผลิตที่ภูเก็ตเลย ผมไป research มานิดหน่อยเขาบอกว่าเจ้าของเบียร์นี่คือตั้งใจให้เบียร์นี้เป็นเบียร์ local ก็คือแบบว่าถ้าคุณมาภูเก็ตคุณต้องได้ลิ้มรสเบียร์เนี้ย แต่ตอนนี้มาถึงสัตหีบแล้ว อยู่ใน Family Mart แล้ว มันกระจายแสดงว่ามันขายดีโตแหละนะครับ ก็ส่งออกนอกด้วย ส่งอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย ฮ่องกง ญี่ปุ่น สิงคโปร์ คือเป้าหมายคือคนต่างชาตินะครับ เป้าหมายคือคนต่างชาติ คนต่างชาติภาษาอังกฤษคือ foreigner foreigner ก็ไอ้นี่คนไทยครับ แต่ว่าชอบอะไรที่แบบว่าเปิดอ่ะ คือเปิดรับทุกสิ่งกูเปิดหมด อะไรมาใหม่ๆมาก็คิดเหมือนคนต่างชาติคือเฮ้ยมันแปลกว่ะเดี๋ยวต้องลอง จุดเด่นของเขาก็คือ เบียร์เนี่ยมันก็ประกอบด้วย malt barley แล้วก็ยีสต์แต่เบียร์ภูเก็ตนี้เขามีส่วนผสมที่เป็นพระเอกของเขานะฮะก็คือ Thai jasmine rice Thai jasmine rice ข้าวหอมมะลิ ใส่ข้าวหอมมะลิเข้าไปในเบียร์ผสมกับ malt barley and yeast oh fucking fucking awesome man ก็คือแบบโอ้มึงโคตรหล่อเลยมึงคิดได้ยังไงเอาข้าวหอมมะลิผสมเข้าไปในเบียร์แล้วรสชาติจะเป็นยังไง What is taste right What the fuck man เอาละ ระหว่างนี้ก็ ชิมกันดีกว่าฮะ โม้มาได้ระยะแล้วมาถึงเวลาที่ต้องชิมกันแล้ว ครั้งแรกครับ นี่มัน first time I gonna taste beer Phuket. It's a Phuket local beer from islands, Phuket Islands, you know Phuket famous, fucking famous. โอเค เสียงสวรรค์ Oh, that's nice sweet กลิ่นนะ smell กลิ่นคล้ายๆเบียร์ พวกตระกูล เบียร์เชียร์ ผมตื่นเต้นมาก I'm quite exciting about taste this beer. Okay, here we go. What the fuck? It's fucking sweet, man. It's fucking sick. Wow. Wow. ถ้าคุณชอบเบียร์โฮการ์เด้นนะฮะไอเบียร์แพงๆโฮการ์เด้นน่ะ คุณซื้ออันนี้ครับ44 บาท You kill me ภูเก็ต You kill me. You kill me ภาษาอังกฤษ เป็นสแลงก็ ประมาณว่า เฮ้ยมึงแบบโอ้โหกูตายเลยอ่ะกูตายเลย You kill me กูตายเลยอ่ะ You got me at hello นี่คือในประโยคเด็ดในเจอรี่แม็กไกวนะครับ ขอถ่าย insert ไปด้วย ประโยคเด็ดในเจอรี่แม็กไกวครับเจอรี่แม็กไกวเจอนางเอกนะครับ จะไปง้อนางเอกแล้วก็เขาก็พูดว่า You got me at hello เฮ้ยคือแบบมึงได้กูตั้งแต่มึงกูชิมมึงครั้งแรกเลยอ่ะ นี่คือแบบ เดี๋ยวขอลองเทใส่ แก้วเลยนะฮะ ขอดูสีมันหน่อย โอ้โหหกใส่คอม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะพังซะก่อน กล้องนี้นะครับ กล้องนี้ครับนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขอเช็คนะครับ เกิดอุบัติเหตุครับ เดี๋ยวนะครับ รีวิวเบียร์เดี๋ยวจะเสียคอมนะครับวิผิดแนว ดูไหลมานี่แล้วครับ เช็ดครับ เช็ดครับ มันเคยพังมาทีแล้วครับ เช็ดครับ เช็ดครับ ไปวุ่นวายเข้าไว้ โอเค ปลอดภัยแล้วล่ะ โอ้สีของมันนะฮะ สุดยอด โฮกเดน Goodbye โฮกเดน Hello เบียร์ภูเก็ต 44 บาท only 44 บาทเท่านั้นนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนสำหรับคอเมาทั้งหลายนะครับสำหรับ any drunker you will love me because of this beer because it's fucking 44 บาท ต้องรักผมแน่ๆครับเพราะเบียร์แค่ 44 บาทเอง สวัสดีครับ